Crimson ตัวหนึ่งก็1,300ครับ
อันนี้ crimson นะคะ
ใช่ครับผม
อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้ yellow side อะครับ
yellow side เท่าไหร่อะคะ เนี้ย
yellow side 1,100ครับ
ตัวอ้วนตุ๊บเลยค่ะ ใหญ่มากเลย อายุเท่าไหร่เนี่ยคุณลุง
อายุรอ2 เดือนครับเนี่ยคู่หนึ่งก็600เองแต่มาจากครอบครัวโอลีเดี๋ยวก็คิดเหลือ500พอครับไปพายอย่างนี้ก็ตัวละ900ครับ
ค่ะ สวยนะคะเนี่ย นกสวย
ถ้าสวยสวยมากก็ตัวละ1,000
ค่ะ
ถ้าเป็นขาวตาแดงก็ตัวละ1,200ครับ
ตอนนี้ใครที่สนใจลูกป้อนริงเน็ตนะคะ ร้านลุงชัยก็เริ่มมีแล้วนะคะ ก็ลองติดต่อสอบถามมาได้นะคะ
เริ่มมี
หรือว่ามาจองกันได้ green cheek ส่งเวียดนามเหรอคะ
ครับ
ประมาณกี่ตัวคุณลุงวันนี้
ก็ตอนเมื่อวันนั้นก็ส่งเข้าไป20 กว่าตัววันนี้มีเหลือ10 กว่าตัวครับที่บ้านใจแอนเนี่ย
ค่ะ
ตัวหนึ่งก็400คู่อันนี้เป็นหงส์หยกอังกฤษนะตอนนี้ไซส์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่
ค่ะ
คู่หนึ่งก็ขายอยู่900เองไซส์เนี่ยนี่เขาจะวานะสำหรับปล่อยก็ได้เลี้ยงก็ได้ครับ
ค่ะ
ตัวหนึ่งก็80 บาทคู่150ครับผมอันนี้ปิ้งเจ็ดสีนะ
ค่ะ
ตัวหนึ่งก็400คู่หนึ่งก็700
สวัสดีค่ะครอบครัวโอริพากินพาเที่ยวค่ะ คลิปนี้เราอยู่กันที่สนามหลวง2นะคะ วันนี้เราจะมาอัปเดตราคานกที่ร้านลุงชัยค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะ
อันนี้ sun conure ไซส์ใหญ่หน่อย
ค่ะ
ตัวนี้ตัว2,200ครับ
อ๋อ 2,200นะคะ เนี่ยไซส์นี้นะคะ
ใช่ ครับ
ขนเริ่มคุมกันแล้วนะคะเนี่ย
ขนเริ่มคุมแล้ว ยังไม่ได้เช็คเพศนะ
ค่ะ
ที่เช็คเพศอยู่ข้างในนู่นเลย
เหลือตัวเดียวเหรอคะคุณลุง
ไซส์ใหญ่
หรือว่าเดี๋ยวมีเยอะอีกใช่ไหมอ๋อมีเยอะ
นู่น มีเยอะครับแต่ว่ามันเช็คเพศแล้วมัน
ค่ะ อันนี้ยังไม่ได้เช็คเพศเหรอคะ
ยังไม่ได้ตัวนี้ยังไม่ได้เช็คครับ
ค่ะ 2,200 นะคะ
ครับ
แล้วนี่อะไรคะเนี่ย
อันนี้ crimson ครับ
อ๋อ crimson 2ตัวเลยเหรอคะคุณลุง
ตัวเดียวตัวเดียว crimson ตัวหนึ่งก็1,300ครับ
อันนี้ crimson นะคะ
ใช่ครับผม
อันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้ yellow side อะ
ตัวมองไม่รู้เลยว่าอะไรยังเล็กมากเลยเนี่ย yellow side เท่าไหร่อะคะ
ครับ
เนี้ย
yellow side 1,100ครับ
ค่ะ
อันนี้ sun conure ยังไม่ได้เช็คเพศเหมือนกันครับเล็กหน่อย
อ๋อ เล็กมากเลยกี่วันเนี่ยคุณลุง
ตัวหนึ่งก็พันตัวหนึ่งก็1,800นะ
อ๋อถ้
เพราะเรา25 วันแล้วครับ
าไซส์นี้1,800นะคะ
ครับ
แต่ตัวใหญ่นะคะเนี่ย
ก็อาทิตย์หน้าก็เกือบเท่านี้แล้ว
โอ้ ตัวใหญ่อยู่นะคะเนี่ยถ้า
ก็จะโตแล้วก็จะโตเร็วมากครับพวกนี้
ค่ะ ไซส์นี้ก็1,800นะคะ
ครับ นี่ cinnamon นะตัวหนึ่งก็1,100เหมือนกัน
ค่ะ ทั้ง3ตัวเลยคะคุณลุง
ทั้ง 3 ตัวครับ
ค่ะ อันนี้ตัวละ1,000นะคะ
ตัวละ1,000
ตัวใหญ่นะคะเนี่ย ตัวอ้วนๆเลยค่ะเนี่ย
อันนี้ลูกป้อน cockatiel ครับเนี่ย
ค่ะ
ตัวหนึ่งก็1,100สวยๆนะ
ราคา
ส่วนพวกมุกพวกพายอะไรพวกนี้ก็900ครับ
ค่ะ อันนี้จะ900นะคะ
ครับ
ค่ะ อันนี้ขนคุมแล้วนะเนี่ยค่ะ อันนี้น่าจะโตสุดนะคะเนี่ย
ครับ ครับมีโตวันนี้อีกอยู่ในกรงนู้นนะ
มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะคุณลุง
มีเข้ามาเรื่อยๆเดี๋ยววันนี้ก็จะมีมาเยอะครับ
ตัวนี้คือ1,000เหรอครับ
ค่ะ
1,000ครับ
ค่ะแต่ถ้า
ตัวนี้ก็ 1,000ตัวนี้สวย
อ๋อตัวนี้ก็สวย
ใช่
แต่นี้ไม่ถึงพันนะคะ
แต่ถ้ามา
อันนี้เท่าไหร่นะ
ก็900ครับ
แล้วตัวเล็กสุดเหรอคะเนี่ย น้องเล็กแล้วคะเนี่ย
ตัวนั้นก็สวยตัวนั้นก็900
แต่เล็กสุดเลย
ครับลูกป้อนฟอพัดนะสีขาวนั่นตัวหนึ่งก็800
ค่ะ ค่ะ
ส่วนสีธรรมดาก็300ครับ
ค่ะ อันนี้ใช่ไหมคะเนี่ยโซนตรงนี้ 300วันนี้เหมือนเหลือน้อยๆหรือว่ายังไม่เข้ามาอีก
ครับสีธรรมดา น้อยน้อยเหลือน้อย
ค่ะ แต่ก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะคุณลุง
มีเข้ามาเรื่อยๆอยู่ข้างหลังอีกครับมันมีแยกไปไว้ข้างหลัง
ค่ะ ถ้าไซส์โตอย่างนี้แล้วคะเนี่ย
ไซโตนี้ก็มีตัว600 800ครับตาแดงฟอลโล่เนี่ยมันจะแพงหน่อย
ค่ะ ค่ะ
800ถ้าสีธรรมดาสูงสีสูงธรรมดาก็600
ฟอพัดก็ราคาก็ตามสีอะนะคะนี้
ใช่ครับ
ค่ะ
นี่ลูกป้อนระเบิดนะตัวนึงก็500นกสูง
ค่ะ
ถ้านกไม่สูงอย่างเงี้ยตัวก็300เองครับ
ค่ะ
อ๋อคือสีสูงใช่ไหมครับ
ครับสีสูงก็เนี่ยหัวครอบหางแดงอะไร
อ๋อนี่เอามันอยู่นี่ด้วย
ครับ
อันนี้ราคาเนี่ย500เหรอคะ
ใช่ครับ 500 เหมือนกันครับหัวครอบ
ค่ะ นี่ขอจับมารวมกับเขาหน่อย อันนี้สีอะไรเอ่ย
สี olive ธรรมดา 300ครับ
ค่ะ 300นะคะ
ครับ
มีขอบตากับไม่มีขอบตาราคาเดียวกันไหมคะคุณลุง
ราคาเดียวกันครับตอนนี้
ค่ะ โห ดูดิ ดูดิ เก่งนะเราอ่ะ <laughs> นึกว่าจะป้อนไหมคะเนี่ย
เขานึกว่าจะป้อนเขาไง
ค่ะ
อันนี้ sun conure เช็คเพศแล้วนะครับเนี่ย
ค่ะ
ตัวเมีย2,500ตัวผู้2,300ครับ
อ๋อ ถ้าเช็คเพศแล้วก็จะเป็นอีกราคาหนึ่ง
ใช่ครับผม
ค่ะ
ใหญ่แล้วด้วยไง
นี่ ตัวอ้วนตุ๊บเลยค่ะ ใหญ่มากเลย อายุเท่าไหร่เนี่ยคุณลุง
อายุรอ2 เดือนแล้วเนี่ย
ใช่ไหม2 เดือนใช่ไหม
ครับ
ค่ะ หัดแทะนะคะเนี่ย
หัดแท้แล้วครับผม
ตัวใหญ่มากเลยอะค่ะ เช็คเพศแล้วนะคะ ถ้าไซส์นี้นะคะ sun conure ก็มีเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะ
ก็มีเข้ามาเรื่อยๆนี่ก็มีออเดอร์ลงอะไรมา
ค่ะ
ครับ แต่บางทีเราอยู่หลายวันส่งก็ไม่ค่อยเหลือกำไรเลยละ
ค่ะ
มันอยู่หลายวันไงเขาสั่งหลายวันเงี้ย
<laughs> เอออยู่หลายวันเกิน
ครับ
<laughs> คุณลุงป้อนอาหาร
ใช่ครับ
<laughs> ตัวใหญ่จริงๆนะคะเนี่ย sun conure ใหญ่มากเลยอะค่ะอ้วนตุ๊บเลยอะ
นี่ sun ยังไม่ได้เช็คเพศนะไซส์ใหญ่
ค่ะ
ตัวนึงก็2,200ครับผม
ค่ะ ยังไม่ได้เช็คเพศนะคะอันนี้ค่ะ
หัดแท้แล้วเหมือนกัน
ค่ะ
ครับ
นี่หลบอยู่
นอนไง
ค่ะ
กลางคืนเปิดไฟไว้เขาไม่ค่อยนอนหรอกเขาจะนอนกลางวัน
อ้าว <laughs> อะไรเป็นนกนอน กลางวัน
แล้วมีอะไรนะครับมี
มี blue pied มี
บู
blue pied ไซส์ใหญ่อยู่ตัว
ทำไมมาอยู่ด้วยกันตรงนี้แล้วคะคุณลุง
ก็เข้ามาส่งใหญ่แล้วก็เลยใส่รวมกัน
ค่ะ
เขาอยู่รวมกันได้เป็นไร
ถ้าบูนี่ราคาเท่าไหร่คุณลุง
ตัวนั้นก็1,200ครับ
ค่ะ
อันนี้ cockatiel นะ cockatiel นกใหญ่แล้วพร้อมทำนะ
ค่ะ ค่ะ
สี pied อย่างนี้ก็ตัวละ900ครับ
สวยนะคะเนี่ย นกสวย
ถ้าสวยสวยมากก็ตัวละ1,000
ค่ะ
ถ้าเป็นขาวตาแดงก็ตัวละ1,200ครับ
ค่ะหนึ่งขาวตาแดง
ครับ
ถ้าตัวนี้แล้วคุณลุง
ตัวนั้นก็900
ค่ะ สีก็สวยนะคะ เนี่ย นกสวยนะคะ
สวยนกเพิ่งมาใหม่อ่ะสวยมากนะบ้านเนี้ย
เนี่ย ค่ะ ค่ะ สวยค่ะ
คือขนปีกเขาแบบมันเนียนนะครับ มันดูสมบูรณ์นะครับ
ใช่ใช่ส
แข็งแรง
ีสวย
เขาเลี้ยง
ค่ะ
cockatiel สีเหลืองนะ
ค่ะ
เหลืองตาแดงก็ตัวละ1,000เหมือนกัน
ค่ะ
ขาว1,200
อ๋อ นี่ค่ะ ขาวตาแดงใช่ไหม 1,200
ใช่ครับ 1,200
แล้วตัวนี้ล่ะคะเนี่ย
ตัวนี้กัก1,000ครับ
กัก1,100นะคะ
พายมุกกักนะ
ค่ะ
ครับ
กรงนู้นด้วยไหมนะคะคุณลุง
กงนู้นด้วยครับ
ค่ะ ราคาก็เหมือนกันใช่ไหมคะ
ครับ ราคาเหมือนกันถ้าเป็นสีดำมันไม่แพงก็ตัวละ700เองตอนนี้
ค่ะ
normal เขาเรียก normal นะ
cockatiel ตอนนี้ของคุณลุงมีเยอะมากเลยนะคะ เนี่ย หลายกรงเลยนะคะ
ครับ
มีเข้ามาเรื่อยๆเลยนะคะนี้
มีเข้ามาเรื่อยๆครับที่นี่มัน
ค่ะ
ซื้อแพงหน่อยขายถูกหน่อยนะ
ค่ะ หมายถึงว่าคุณลุงรับซื้อค่อนข้างราคาแพงใช่ไหมแต่ว่าขายก็
ใช่ครับใช่ครับใช่ ไม่แพงครับ
ไม่ได้แพงใช่ไหมคะ เยอะจริงๆอะค่ะ มีเยอะเลยอะ cockatiel อะค่ะอันนี้
อันนี้ ringneck นะ
ค่ะ
อันนี้เพศเมียตัวนึงก็2,000ครับ
เขาตัวผู้ตัวเมียไหมคะคุณลุงหรือว่า
อันนี้น่าจะเมียทั้งคู่ครับยังโตไม่เต็มที่อ่ะคู่นี้
ค่ะ ก็คือราคาเดียวกันนะคะนี้
ราคาเดียวกันครับ
อันนี้หมายถึงว่ารอส่งหรือว่ายังไงนะคะคุณลุง
ก็รอส่งครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือเหมือนว่ามีลูกค้าจองแล้ว
ครับ
2ตัวเลยเหรอคะ
ไม่มีตัวหนึ่งมุนตัวอ่ะ
อ๋อจองไว้2ตัว
อันนี้ ครับ
ตัวผู้1ตัวเมีย1อย่างเงี้ยเหรอคะ
ครับครับ
ค่ะเดี๋ยวนี้คุณลุงก็รอส่งให้นะคะ
ใช่ครับผม
ค่ะ
อันนั้นเป็นตัวผู้ครับจะตื่นหน่อย
อ๋อเขาตื่นอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย
เขาเพิ่งมาเหมือนกันตอนนั้น
ค่ะ อันนี้ก็รอส่งนะคะ
รอส่งครับ
แล้วริงเน็ตของคุณลุงยังมีเข้ามาเรื่อยๆไหมเนี่ยตอนนี้
ก็ตอนนี้มีน้อยหน่อย
ค่ะ แต่ก็ยังพอมีเข้ามา
พอมีเดี๋ยวจะมีสีเหลืองเข้ามา4 ตัวฮะลูกป้อน3 ตัว
มาวันไหนคะเนี่ยมาไม่ทันเลยอ๋อ
มาวันนี้ แต่ว่าแพงหน่อยนะ
<laughs> สีเหลืองประมาณเท่าไหร่คุณลุงถ้าขายตอนนี้
ก็ตอนนี้ก็ละ5,500
5,500 นกโต
ครับ นกลูกป้อน
อ๋อ ลูกป้อนมีออกเริ่มออกแล้วเหรอคะ
นี่เริ่มออกแล้วแต่แพงนะดูคนอื่นเขาขายแพงมาก
อ๋อ วันนี้เรามายังไม่เจอนะคะ เขายังไม่มาส่ง
ครับยังไม่มาส่งมาวันเนี้ย
แต่เป็นลูกป้อนนะคะ ตัวละ 5,000
เป็นลูกป้อน 5,500
5,500สีเหลือง
ครับ
ค่ะ ตอนนี้ใครที่สนใจลูกป้อนริงเน็ตนะคะ ร้านลุงชัยก็เริ่มมีแล้วนะคะก็ลองติดต่อสอบถามมาได้นะคะ
แต่เริ่มมี ครับ
หรือว่ามาจองกันได้นะคะนี้
อันนี้เป็น นกแก้ว yellow side กับ pineapple นะเนี่ย
ค่ะ
คู่หนึ่งตอนนี้ขายหน้าร้านอยู่2,500เองครับ
ราคาเดียวกันเลยนะคะ
ราคาเดียวกันครับ ยกเว้น blue อ่ะ
ถ้า blue เท่าไหร่คะคุณลุง
blue คู่หนึ่งก็3,000
ค่ะ blue นะคะ คู่ละ 3,000
ใช่ครับ
ค่ะ วันนี้คุณลุงก็มีออเดอร์ green cheek ส่งเวียดนามเหรอคะ
ครับ
ประมาณกี่ตัวคุณลุงวันนี้
ก็ตอนเมื่อวันนั้นก็ส่งก็ไป20 กว่าตัววันนี้มีเหลือ10 กว่าตัวไง
อ๋อค่ะ คุณลุงก็ส่งเวียดนามด้วยเหมือนกัน
เปล่าเดี๋ยวให้ลูกสาวไปส่งให้
อ๋อค่ะค่ะ
อันนี้ blue นะเป็น blue yellow เดี๋ยวเป็น blue cream cheese เป็น
blue
blue cream cheese นะ
ค่ะ
blue cream cheese กับ blue tin ครับ
Blue cinnamon ครับ
ค่ะ
ครับคู่หนึ่งก็3,000เองอย่างเงี้ย
ตัวผู้ตัวเมียเหรอคะคุณลุง
คู่เมีย
คู่ละ 3,000 นะคะนี้
ใช่ครับ
มีใบเช็คเพศไหมคะคุณลุงหรือว่า
มีครับมีเดี๋ยวนี่มีคนจองนะเดี๋ยวจะส่งก็แล้ว
อ๋อ นี่ก็เตรียมส่งไหนคะเนี่ย
ก็ส่งเดี๋ยว แม่ค้าจะมาเอาไปขายต่อครับพวกนี้
คุณลุงครับ
อ๋อ
แต่เขา
ที่คุณลุงครับ green cheek อะครับผมถ้าเราเอาสีเขียวกับสีฟ้า มาผสมกัน มันมีโอกาสได้ไหมครับ
ก็ได้ทั้งฟ้าได้ทั้งเขียวอ่ะ
ก็แล้วแต่จะไปทางพ่อหรือ
ใช่ครับ
แม่ใช่ไหมคะนี้
ครับ
ค่ะ
ที่บ้านใจแอนเนี่ย
ค่ะอ้วนนะคะ เนี่ยตัวใหญ่เลยนะคะเนี่ย
เป็นสายพันธุ์ใหญ่ครับ
ค่ะ
อันนี้ยังไม่มีลูกนะ
400 เหรอคะ
ถ้าเขามีลูกตัวก็จะใหญ่กว่านี้เยอะครับ
โอ้
ตัวละ400ครับ
ครับ
ค่ะ มีเข้ามาเรื่อยๆไหมคะคุณลุง
มีเข้ามาเรื่อยๆครับ
ค่ะ วันนี้เห็นเหลือน้อยๆไง แต่ก็เดี๋ยวก็มีเข้ามา
เหลือน้อยแล้วเพราะมันขายได้ตลอดไง
ค่ะ
ครับ
เขาตัวเล็กน่ารักนะคะ เนี่ย สีก็สวยนะคะ
ครับ ก่อนที่มันมาจากนอกตัวละ1,400นะ
ตอนนี้ก็
ก็เหลืออยู่แค่นี้ครับ
ค่ะ 400 นะคะ
400คู่ละ700
ค่ะ ถ้าเป็นคู่ก็ลดได้อีกนะคะ เนี่ย
ครับถ้าเหมาหมดก็ถูกกว่านี้อีก
<laughs> คุณลุงบอกถ้าเหมาหมดถูกกว่านี้อีก
ใช่ครับ อันนี้ของหยกฮอลแลนด์นะฮะเป็นนกใหญ่นกโตแล้ว
<laughs> ค่ะ ค่ะ
ตัวหนึ่งตอนนี้ราคาขึ้นมาหน่อยนะ120
อ๋อ ตัวละ 120นะคะ
ครับ แต่ถ้ามาหน้าร้านก็ลดลงไปอีกนะ
มีให้เลือกหลายสี ค่ะ
ครับ
ถ้ามาหน้าร้านนะคะ แจ้งมาจากช่องคุณลุงก็ลดให้นะคะ
ใช่ครับผมลดให้อีกครับ
ค่ะ ค่ะ มีให้เลือกหลายสีเลยนะคะ เนี่ย นกโตไหมคะคุณลุง
นกโตครับนกโต
ค่ะ
บ้านนี้ก็เหมือนกันนะเป็นหงส์หยกฮอลแลนด์ใหญ่เหมือนกัน
ค่ะ มีให้เลือกหลายกรงเลยนะคะเนี่ย
มีให้เลือกเยอะครับ
ค่ะ ราคาเดียวกันนะคะ
ราคาเดียวกันนะ
หงส์หยกนี่ไม่ขาดเลยนะคะคุณลุง
ไม่ขาดไม่ขาด
มีตลอดเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
รับซื้ออยู่ตลอดนะ
ตอน ค่ะ ตอนนี้ก็ 120 นะคะ
120ราคาขึ้นมาหน่อย
ถ้าเป็นคู่ลดได้บ้างไหมคะ
ก็เหลือ200
อ๋อ ถ้าเป็นคู่ก็ได้นะคะ ก็เหมือนว่าตัวละ100นะคะ แต่ถ้ารับเป็นคู่นะคะ
อันนี้เป็นหงส์หยกอังกฤษนะตอนนี้ไซส์ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่
ค่ะ
คู่หนึ่งก็ขายอยู่900เองไซส์เนี่ย
อ๋อ ไซส์นี้ ไม่ค่อยใหญ่เหรอคะ
ไซส์นี้ไม่ค่อยใหญ่ครับ
ค่ะ แต่คุณลุงก็ขายคู่ละ
คู่ละ900
900ถ้าตัวเดียวแล้วคะคุณลุง
ครับ ตัวเดียวถ้าตัวเมียก็แพงหน่อย600ตัวผู้ก็400-500เองครับ
อ๋อตัวเมียจะราคาแพงกว่า
ครับเพราะตัวเมียมันหายากตัวผู้เยอะ
ค่ะ วันนี้เหมือนเหลือน้อยๆแต่ก็มีเข้ามาเรื่อยๆไหมคะ
ครับมีเข้ามาเรื่อยๆ
ค่ะ
อันนี้เขาจะวานะสำหรับปล่อยก็ได้เลี้ยงก็ได้ครับ
ค่ะ
ตัวนึงก็80 บาทคู่150ครับผม
อ๋อตัวละ80นะคะ
ครับ
ค่ะ
เราไปปล่อยทำบุญนะ
ค่ะ
จะไปเลี้ยงก็ได้ก็ขันเพราะดี
ค่ะ มีเข้ามาเรื่อยๆไหมคะคุณลุง
มีเข้ามาเรื่อยๆครับ
ค่ะ
คนมาเหมาเรื่อย
ค่ะ ถ้าซื้อเยอะนี่คุณลุงลดได้ไหมนะ
ซื้อเยอะก็ลดลงไปอีกครับ
ค่ะถ้าซื้อเยอะๆนะคะคุณลุงก็ลดให้ได้อีกนะคะ
ครับ อันนี้เขาใหญ่นะ
ค่ะ
เลี้ยงก็ได้ปล่อยก็ได้เหมือนกันครับ
ค่ะ
ตัวละ100ครับคู่180
อ๋อตัวละ100นะคะถ้าเป็นคู่ก็ลดได้อีกนะคะเนี่ย
ครับถ้าซื้อเยอะเหมาสัก9 ตัว 8 ตัวนี่ก็ลดลงไปอีกครับผม
ค่ะ ก็มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะคุณลุง
มีเข้ามาเรื่อยๆครับ
ค่ะ
ครับผม อันนี้เลิฟเบิร์ดนะ
ค่ะ
ตัวผู้400ตัวเมีย300คู่นึงก็600ครับผม
ค่ะ
ตอนนี้ขายราคาเดียวกันหมดยกเว้นเหลืองนะ
ค่ะ อันนี้มีขอบตานะคะ
นี่ขอบตาครับ
กรงนี้ละคะ
ตรงนี้ก็ราคาเดียวกันครับ
ค่ะ
คู่หนึ่ง600เหมือนกันตอนนี้
ค่ะ ก็มีให้เลือกหลายสีเลยนะคะเนี่ยเห็นไหมคะเนี่ยสีจะมืดๆนิดนึงนะคะ
ครับผม
ไม่มีขอบตามีไหมคุณลุงวันนี้
มีมั่งแต่น้อย
มีแต่น้อยแล้วราคาเขาเป็นไงคะถ้าไม่มีขอบตา
ราคาก็อาจจะเท่ากันหรือว่าแพงกว่านิดหน่อย
ค่ะ นี่นกโตพร้อมทำนะคะเนี่ย
ผมทำนะวัยรุ่นเลย
ค่ะ
ตัวพัดแก้วพอพัดนะ
ค่ะ
ถ้านกสูงก็ตัวหนึ่ง500ครับ ถ้านกล่างก็300
ค่ะ
ถูกก็ลูกป้อนนะนกโตเนี่ย
<laughs> พอเลี้ยงมานานแล้วใช่ไหมคะเนี่ย
ครับ
กินอาหารมาเยอะ
ครับ
ค่ะ มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะคุณลุงฟอพัดอ่ะ
มีเข้ามาเรื่อยๆตลอดนะ
ค่ะ
ฟินเจ็ดสีนะ
ค่ะ
ตัวนึงก็400คู่นึงก็700ครับผม
มีเข้ามาเรื่อยๆนะคะคุณลุง
มีเข้ามาเรื่อยตลอดถ้าขายดีตอนนี้
ค่ะ
ราคาไม่แพงอ่ะ
ข้างล่างด้วยไหมคะเนี่ย
ข้างล่างด้วยครับผม
อ๋อมีข้างล่างด้วยนะคะ
ครับ แต่ตอนนี้สีเหลืองไม่ค่อยเหลือแล้วสีเหลืองมันจะแพงกว่า
สีเหลืองเท่าไหร่คะคุณลุง
สีเหลืองคู่นึงก็800
เหลืองล้วนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
ค่ะคู่ละ800
ครับ
ถ้าเป็นตัวละคะ
ก็ตัวละ400เหมือนกัน
ค่ะวันนี้เหมือนจะน้อยๆนะเนี่ย
น้อยเมื่อวานทิปเตอร์มันซื้อไปเยอะนะ
ค่ะเดี๋ยวก็มีเข้ามาเรื่อยๆค่ะ
ครับมีเข้ามาเรื่อยๆ อันนี้ซีบ้านะ
ค่ะ
ตัวละ100ครับยังราคาเหมือนเดิมอยู่
ค่ะ
ออกลูก
ซีบ้านี้ก็มีเรื่อยๆนะคะ
มีเรื่อยๆออกลูกง่ายนะ
ค่ะ ตัวเล็กน่ารักนะคะเนี่ย
ครับ
100 ไม่ดังเลยนะคะเนี่ย
ร้องไม่ดังไม่มีเสียง
ค่ะให้ลูกง่ายด้วยใช่ไหมคะเนี่ย
ถ้าคิด ครับถ้าคิดจะเลี้ยงนกเสียงเงียบก็ต้องเลี้ยงตระกูลพวกนี้ครับ
ค่ะ บางตัวก็อ้วนตุ๊บเลยนะคะเนี่ยตัวใหญ่ๆอ้วนๆเลยนะคะเนี่ย
ครับ อันนี้เขายังไม่มีลูกแต่เขามีลูกเขาก็ตัวใหญ่กว่านี้อีกหน่อย
ค่ะแต่นี้เขาก็นกโตพร้อมทำไหมคะคุณลุง
อะไรนะ
นกโตพร้อมทำไหมคะเนี่ย
พร้อมทำครับพร้อมทำ
แต่ถ้าเขาได้ออกลูกบ้างแล้วตัวเขาจะใหญ่ขึ้นเหรอคะ
ตัวเขาจะใหญ่เพิ่มดี
ค่ะ
อันนี้มีเด็กบนอยู่มั่งนิดหน่อยสองตัวครับ
ค่ะอ๋อรวมๆกันอยู่บ้าง
ครับ อันนี้ก็จอกชวานะคู่นึงก็350นะตอนนี้
ค่ะ
ไม่ค่อยแพง
มีสองสีนะครับ
มีสองสีตอนนี้สีตะกั่วกับสีโอนตินเนี่ยหายาก
อ่า
มันจะแพงกว่านี้นะ
ค่ะอันนี้สีเทากับสีขาวใช่ไหมคะเนี่ย
ครับ
ราคาเท่าไหร่นะคะ
ก็คู่หนึ่ง350ครับตัว 200
ค่ะ ถ้าตัวหนึ่งก็200ถ้าคู่ก็350
ใช่ครับ ครับครับ
สีโอนตินแล้วคะคุณลุงราคาเท่าไหร่ตอนนี้
สีโอนตินจะแพงกว่าคู่หนึ่งก็เรา400
ค่ะมีเข้ามาไหมคะ
มีเข้ามาเรื่อยๆแต่มันขายได้ก่อนนะสีโอนตินนะ
ค่ะก็หมดก่อนนะคะเนี่ย
ครับหมดก่อน
ค่ะแต่ก็เดี๋ยวก็มีเข้ามาเรื่อยๆ
ใช่ครับ
ค่ะ ถ้าสีเทาล่ะคะคุณลุง
สีเต้าก็คู่350เหมือนกัน
งั้นก็มีโอนตินที่ราคาสูงสุดใช่ไหมคะตอนนี้
ใช่ครับผม
ค่ะ
อันนี้พอพัดสีล่างนะนกโตครับ
ค่ะ
คู่หนึ่งก็600เองแต่มาจากครอบครัวโอลิเดี๋ยวก็คิดเหลือ500พอครับ
ค่ะ ค่ะแจ้งคุณลุงนะคะว่ามาจากช่องครอบครัวโอลินะคะเดี๋ยวคุณลุงก็ลดให้นะคะ
เหลือตัว250เองครับ
ครับ
<laughs> เหลือ250ใช่ไหมคะนี้
ใช่ครับผม
ค่ะ ร้านของคุณลุงนะคะนอกจากจะมีนกแล้วก็ยังมีอุปกรณ์การเลี้ยงมีอาหารด้วยใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ
ค่ะมีครบแล้วค่ะ
ค่ะ
สายจูงนกค่ะห่วงขานกค่ะ มีครบหมดแล้วค่ะ
ค่ะ
ก็มีบ้านนกค่ะ มีบ้านไม้บ้านตะกร้าไม้ลูกมะพร้าวมีหมดแล้วค่ะ
ค่ะถือว่าครบเลยนะคะเนี่ย
ครบแล้วค่ะ
อันนี้กรงเพาะเหรอครับ
พุงเพาะลูกอะค่ะ
อ๋อกรงเพาะลูกนะคะเนี่ย
สำหรับซีบ้าและเบิร์ดอันเนี้ยค่ะเยอะ
นกเล็ก
ค่ะ นกเล็กๆอะค่ะ
ราคาประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
อันนี้100ค่ะ อันนี้ 50 บาทค่ะ
ค่ะ
อันนี้60 บาทค่ะ
อ๋อมี50 60ด้วยนะคะเนี่ยค่ะ
70 บาทกับ80ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ตามขนาดนะครับ
ค่ะ มาดูตรงนี้
มีอุป
อุปกรณ์การเล่นนะ
ค่ะของเล่นนะคะเนี่ยไม่ให้นกเครียดนะคะเนี่ย
อันนี้30
ลูกเท่าไหร่คะเนี่ย
บาทค่ะ อันนี้20 บาทค่ะ อันนี้ลูกละ10 บาทค่ะ
อ๋อของเล่นให้นกไม่เครียดนะคะเนี่ย
อันนี้30นะคะ อันนี้ 50 บาทค่ะ
ค่ะ อาหารลูกป้อนด้วยใช่ไหมคะเนี่ย
ค่ะ อันนี้กระปุกละ100นะคะ อันนี้200ค่ะ อันนี้ครึ่งโลค่ะ อันนี้2 ขีดค่ะ
ค่ะ
อุปกรณ์เล่นนกมันเป็นละฟันลับเล็บนะคะ
ค่ะ
ชุดหนึ่งละ300ค่ะ
ชุดนี้นะคะ300เป็นที่รับเล็บเหรอคะ ค่ะเซตนี้นะคะเนี่ย300ใช่ไหมคะเนี่ยค่ะ
อันนี้ก็เป็นบ้านลินเนตนะคะ
อ๋อบ้านลิงเน็ต
ค่ะ 750 บาทค่ะ
ค่ะ
ต้องใหญ่หน่อยใช่ไหมครับริงเน็ต
ค่ะ
ริงเน็ตแล้วแต่ขนาดนกใช่ไหมคะนี้
อันนี้ก็ sun conure นะคะ อันนี้300ค่ะ อันนี้400ค่ะ
sun conure 300 400ค่ะ
ถ้ามีลูกเล็กก็150 บาทนะคะ มีอะไร
มีหลายราคาแล้วแต่ไซส์ขนาดของนก
ค่ะ
แล้ว
ซื้อนกนะครับซื้ออุปกรณ์การเลี้ยงนะครับเดี๋ยวมาดูกรงกันนะครับ
นี่กรงก็มีเหมือนกันนะคะเนี่ยของอ๋อ
กรงใบละ500นะคะ
ค่ะ
กรงเดียวนะคะ มีไม้สองอันมีแก้วน้ำสองอันนะคะ
ค่ะ
แล้วถ้าตกแต่งแล้วอะครับ
อันนี้รวมชุดอะค่ะ อันนี้850 บาทค่ะ รวมชุดหมดนะคะ
รวมทั้งหมดนี้นะคะในนี้จะซื้อทั้งมีอุปกรณ์หรือว่ากรงเปล่าก็ได้นะคะอันนี้ก็มีหลายไซส์อยู่นะคะเนี่ย ค่ะ
อันนี้ชุดหนึ่งค่ะ350 บาทอะค่ะ
อันนี้350นะคะ
ค่ะ
ค่ะแบบกลมก็มีนะคะ
อันนี้270 บาทนะคะ
270เหรอคะ
ค่ะ
ค่ะ ถ้าใหญ่ๆก็มีเหมือนกันนะเนี่ยค่ะเนี่ย
ค่ะ อันนี้รวมชุดไหมคะ รวมที่เราแขวนไว้ข้างในอ่ะ
โอ้โหเต็มเลยครับ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ
อ๋อ
อันนี้ไม่เกี่ยวอันนี้ไม่เกี่ยว
อ๋อไม่เกี่ยวข้างล่างใช่ไหมครับนึกว่าข้างล่างด้วย
<laughs> อันนี้ไม่เกี่ยวค่ะอันนี้แค่ข้างบนนั้นใช่ไหมมีบ้านมีที่แขวนนั่นใช่ไหมคะ ส่วนอันนี้ก็740นะคะเนี่ย
ค่ะ อันนี้รวมชุดนะคะถ้ากรงอันเดียว
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็400นะคะ
กรงเปล่า
ค่ะ400ค่ะ
ถ้ากรงเปล่า400ถ้ารวมอุปกรณ์ก็740ค่ะ
อันนี้กรงอันเดียวก็ใบละ500นะคะ
นี่อันนี้ก็มีเหมือนกัน 500
<laughs> มีหลายแบบครับ
ค่ะ
ใช่ใช่ อันนี้คืออะไรนะเนี่ย
อ๋อ ที่เล่นของเล่นนกหมดนะคะมีบันไดแล้วก็มีชิงช้าค่ะ
ของเล่นนะคะเนี่ย
อันนี้ 100ค่ะ
ค่ะ
อันนี้120อันนี้ก็100นะคะ อันนี้200นะคะ
ค่ะมีหลายไซส์หลายราคาเลยนะคะ
มีครบหมดอะค่ะ
มีครบเลยนะคะทั้งนกทั้งอาหารทั้งกรงอุปกรณ์การเลี้ยงการเล่นนะคะ คลิปนี้เราก็พาชมนกที่ร้านลุงชัยกันแล้วนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้คอยแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยค่ะขอให้ทุกคนมีความสุขกับทุกๆวันนะคะแล้วพบกันคลิปต่อไปค่ะบ๊ายบาย